พีพีอ่ะ พีพีในกลุ่มวงการ LGBT ตอนเนี้ย พีพีอ่ะคือแบบคือ top มากผิวหน้าความสามารถ การแสดงโปรไฟล์ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ทานโทษนะเมื่อกี้คือหนูไม่เคยเจอพีพีเคยเจอแต่บิวกินใช่ปะนี่เพิ่งเคยเจอเห็นเนี่ย ขนตายาวงอนสวยมาก
มันกำลังมองเลยว่าหนังหน้า
เนียนเรียบ แล้วขนตายาวแบบ
จริงยาวมากอะ
เขินปะอุ้ยมีน้องมียิ้มด้วยอ่ะตรงนี้
พีพีสวยจริงๆ พีพีสวย พีสวยมาก เออก็สวยอ่ะ เออก็สวยอ่ะ
ใช่ไหม
เออสวย
พีพีควรเป็น AKA ของคำว่านางฟ้าตัวที
ใช่แบบเอวบางร่างเล็ก
ค่ะ
ใส่กางเกงซีลีนเอว25นี่เราก็เลยต้อง
พีพีเป็นคนที่หล่อที่สุด แล้วก็สวยที่สุด
ในนาดาวใช่จริง ๆ